อ๋อเลือดกำเดาไหล เงยหน้าเร็ว รู้ไหมว่าเงยหน้ามันผิด เป็นอันรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเลือดกำเดาไหลอะค่ะ เรามักจะบอกให้ว่าบีบจมูกเพื่อให้เลือดหยุดใช่ไหมคะ หายใจทางปาก เอาน้ำแข็งประคบหน้าผาก หรือว่าบริเวณโหนกแก้มเพื่อให้เส้นเลือดหดตัวแล้วก็เลือดแข็งตัวจะได้หยุด ถ้าหากเลือดไม่หยุดภายใน 10-15 นาทีอะค่ะ เราก็แนะนำว่าให้คนไข้เนี่ยไปห้องฉุกเฉินได้เลยคือพบแพทย์ทันทีนะคะ ทีนี้ปัญหาก็คือทุกคนบีบจมูกแล้วมักจะเงยหน้าขึ้น รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเราบีบจมูกเสร็จเราควรจะก้มหน้าลง เหตุผลที่เราให้ก้มหน้าลงอะค่ะ เพราะเวลาเราเงยหน้าขึ้นแล้วเราหายใจทางปากอะมันมีโอกาสที่จะสำลักเลือดเข้าไปได้ค่ะ คือถ้ามันไหลลงคอมันก็คงถ้าไม่ได้ปริมาณมากก็คงมีปัญหาอะไร แต่ที่เรากลัวคือเรากลัวว่ามันจะสำลักเข้าปอดค่ะ ซึ่งจะมีโอกาสทำให้ปอดติดเชื้อได้นะคะ อันนี้เป็นภาวะที่รุนแรง ดังนั้นเราเลยมักจะให้คนไข้ก้มหน้าลงค่ะ แล้วถ้าก็มีเลือดเนี่ยก็ให้บ้วนทิ้งแทน ดังนั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดใครเลือดกำเดาไหล หรือเจอคนเลือดกำเดาไหล ให้บีบจมูกหายใจทางปาก เอาน้ำแข็งประคบหน้าผาก ก้มหน้าลงบ้วนเลือดทิ้ง หาก 10 นาทีหรือ 15 นาทีเลือดยังไม่หยุดไหล